เราคงจะเคยได้ยินนะครับ เกี่ยวกับคำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วรู้หรือไม่นะครับว่าคำทำนายตรงนี้มาจากที่ไหน หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้กล่าวว่าในสมัยที่อาตมาอยู่กับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ปีนั้นจำได้ว่าเป็นปีพ.ศ. 2480 หลวงพ่อปานไม่อยู่ อาตมาเป็นนักค้นแล้วก็นักขวาด้วย ท่านวางอะไรไว้ที่ไหนไม่มีใครกล้าหยิบ แต่อาตมาเป็นคนเดียวกล้าหยิบ สันดานมันเดียว เป็นลิงที่จะทำให้มันเรียบร้อยได้อย่างไร ค้นไปค้นมาในกุฏิหลวงพ่อปานแล้วก็พบ สมุดข่อย เป็นคำพยากรณ์ของพระอรหันต์สมัยกรุงศรีอยุธยา พยากรณ์ไว้ตั้งแต่กรุงเทพยังไม่ปรากฏ แต่สมุดข่อยนั้นเก่า ขาดกระลุ่งกระลิ่ง ข้อความก็ขาด จึงไปกราบเรียนนาม หลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานท่านก็บอกว่าเดิมหนังสือเล่มนี้เป็นสมบัติของหลวงปู่คล้าย แต่ทว่ามันเก่าเต็มที ก็เลยจ้างเขาเขียนไว้ในสมุดข่อยอีกเล่มหนึ่ง แล้วหลวงพ่อปานก็สั่งให้ไปหยิบหนังสือเล่มนั้น จากกุฏิของท่านซึ่งซุกไว้ในตู้นาฬิกา เอาผ้าสีแดงห่อไว้อย่างดี เหมือนจะเตรียมไว้ให้เจ้าลิงอ่าน เมื่อเปิดออกดูแล้วปรากฏว่าหนังสือเล่มนั้น ดูราวกับว่าจะมีอายุสัก3 ปีเศษๆ ตัวหนังสืออ่านง่าย เป็นคำทำนายของหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้พยากรณ์กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า และกล่าวถึงพระเจ้าแผ่นดินของกรุงเทพมหานครไว้ด้วยดังนี้ 1. มหากาพย์ ผ่านมหายักษ์ 2. รู้จักธรรม 3. จำต้องคิด 4. สนิทธรรม 5. จำแขนขาด 6. ราชราชาโจร 7. นั่งทนทุกข์ 8. ยุคทมิฬ 9. ถิ่นกาขาว 10. ชาววิไล รัชกาลที่ 1 มหากาพย์ ผ่านมหายักษ์หมายถึงสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ผ่านพระเจ้าตากสินไม่ใช่ข้า ตามประวัติศาสตร์บอกว่า พระเจ้าตากสินถูกรัชกาลที่ 1 สั่งปลงพระชนโดยใส่กระสอบแล้วเอาท่อนจันทร์ทุบให้ตายนั้น อันนี้อาตมาเห็นทีจะต้องยอมรับ อาตมานะรับรองว่าคำสั่งก็ต้องเป็นคำสั่งจริงๆ ประหารก็ต้องประหารจริงๆ แต่ว่าคนที่ตายนั้นไม่ใช่พระเจ้าตากสิน เป็นคนอื่นเขาตายแทน แล้วพระเจ้าตากสินไปทางไหน ทำไมต้องทำกันอย่างนั้น นี่เป็นเรื่องของทางการเมือง พระเจ้าตากสินทรงกู้ชาติ สมัยลำบากของพระเจ้าตากสินมีเพียงใด เรื่องนี้มันต้องมีการกู้การยืมกัน อาตมาพูดเท่านี้แหละ แต่ขอยืนยันว่าพระเจ้าตากสินไม่ได้ตาย ขอให้นักประวัติศาสตร์สืบค้นกันให้ดี แล้วจะพบจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์ จะพบว่า พระราชวงศ์จักรีเป็นกบฏต่อพระเจ้าตากสินแล้วขึ้นเถลิงราชย์ไม่ได้ เพราะเป็นพระราชประสงค์ของพระเจ้าตากสินเอง เพื่อหวังจะให้ชาติไทยอยู่รอด ทรงความเป็นชาติไทยต่อไป และเพราะอะไรพระองค์จึงไม่ทรงสละราชสมบัติเฉยๆ นั่นเป็นเรื่องของทางการเมืองทำไม่ได้ พระเจ้าตากสินมหาราชไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่มีความโง่ไม่รู้เท่าทันคน พระองค์มีความ โง่ไม่รู้เท่าทันคนแล้ว จะทรงกู้ชาติได้อย่างไรภายในปีเดียว ขอให้ท่านพุทธบริษัททั้งหลายช่วยกันพิจารณาด้วยปัญญาที่แท้จริง เอาระบบการเมืองเข้ามาเทียบเคียงกับความจริง แล้วจะทราบความจริงต่อไปในวันข้างหน้า เอากันแค่นี้ก็พอ 2. รัชกาลที่ 2 รู้จักธรรม ให้พระสงฆ์ทั้งหลายค้นคว้าธรรมวินัยกันใหญ่ รัชกาลที่ 3 จำต้องคิด พระองค์ทรงคิดหนักก่อนจะสวรรคต ทรงมีลายพระหัตถ์ถึงรัชกาลที่ 4 ว่า ถ้าฉันตายฉันไม่ตั้งรัชทายาท เมื่อฉันตายแล้ว ลูกของฉันถ้าไม่ให้รับราชการ ก็ให้ลงโทษเพียงแค่เนรเทศ อย่าให้ถึงกับต้องฆ่าแกล้งกันเลย รัชกาลที่ 4 สนิทธรรม ทรงผนวชถึง 27 พรรษา และทรงเชี่ยวชาญด้านธรรมะ รัชกาลที่ 5 จำแขนขาด เสียดินแดนให้แก่พวกฝรั่งเศสและอังกฤษ รัชกาลที่ 6 ราษฎรราชาโจร เป็นยุคที่ไทยเรามีการนิยมของนอก มีการฟุ้งเฟ้อ เอาอย่างเลียนแบบ วัฒนธรรมตะวันตก โดยเฉพาะในหมู่ข้าราชบริพาร ขุนนางในราชสำนัก มีการแต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์กันมากเกินไป จนแทบจะไม่มีความหมาย เป็นยุคเริ่มต้นแห่งภัยพิบัติในด้านเศรษฐกิจที่จะตามมาในยุคต่อไป การกระทำเช่นนี้ ถือว่าเป็นการปล้นชาติปล้นแผ่นดิน ทำลายแผ่นดินทางอ้อม ในสมัยนี้มีผู้คนคิดปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองเหมือนกัน แต่ทำไม่สำเร็จกลายเป็นกบฏไป กบฏร.ศ.
0 รัชกาลที่ 7 นั่งทนทุกข์ ทรงเถลิงราชสมบัติในช่วงของเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก ต้องให้ข้าราชการออก เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ทรงสละราชสมบัติ รัชกาลที่ 8 ยุคทมิฬ เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง และพระองค์ถูกลอบปลงพระชนม์ รัชกาลที่ 9 ถิ่นกาขาว คนไทยเห่อตามพวกฝรั่ง ทั้งแฟชั่น เครื่องแต่งกาย เพลงร้อง อะไรๆก็ฝรั่งทั้งนั้นถึงจะดี รัชกาลที่ 10 ชาวศิวิไล คือยุคที่บ้านเมืองของไทยเจริญรุ่งเรืองอย่างเต็มที่ แต่ตอนนี้เหตุการณ์ยังไม่มาถึง ในราวปลายรัชกาลที่ 9 หรือรัชกาลที่ 10 นี้ ประเทศไทยจะขุดพบแร่สำคัญชนิดหนึ่ง ซึ่งมีกำลังคล้ายแร่ยูเรเนียม แต่ทว่ามีกำลังสูงกว่า ถ้าใช้ทางด้านสันติจะมีความเย็นสามารถเผาโลกได้ด้วยอำนาจของความเย็น ถ้าใช้ทางด้านพลังงานจะมีพลังงานสูงมาก หากใช้ฆ่าฟันกันก็จะมีพลังงานมากยิ่งกว่าแร่ที่เขาใช้กันในปัจจุบัน เวลานี้ขุดมาได้ก็เหนื่อยเปล่าๆ ไม่มีประโยชน์ ถึงเวลามันจะปรากฏเอง และเมืองไทยจะมีทรัพยากรต่างๆ ปรากฏมาอีกมากมาย เริ่มตั้งแต่พ.ศ. 2520 เป็นต้นไป และจะค่อยๆมีมากขึ้นอย่างเต็มที่ เมื่อกลางสมัยรัชกาลที่ 10 ต่อไป ประเทศไทยจะมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ ประเทศชาติจะร่ำรวยมาก